คุณวีระสายสองวีระครับวีระครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญ
อาจารย์ผมมีปัญหาถามอยู่เรื่องหนึ่ง
ว่า
เอ้ยเนี่ยผมเป็นเอ่อคนที่ต่างจังหวัดนะเขาโทรมานะครับ
อืม
เขาเขามีงานศพ
อืม
ไม่ได้เรื่องโจ๊กนะ <laughs> แต่มันก็เหมือนโจ๊ก
อ่าทำไม
ไม่ได้เรื่องโจ๊กนะ <laughs> แต่มันก็เหมือนโจ๊ก
อ่าทำไม
ก็มีงานศพเสร็จแล้วเขาก็ ขับขับรถไปซื้อโลงศพที่ที่อำเภอตัวอำเภอ
เออ
ตัวอำเภอเสร็จก็ไปกันสามคน
เออ
รถกระบะตั้งแถวต่างจังหวัดก็จะนั่งหน้าสอง
เออ
ก็นั่งหน้าไม่ได้เขามานั่งหลังอยู่คนหนึ่ง
เออ เออ
ก็ไปซื้อโลงศพแล้วกลับมา
เออ
กลับกลับมาฝนตกอีก
เออ
ดันฝนตกเขาให้
เออ
ฝนตกแต่ถ้าคนนั่งหลังก็ไม่รู้จะหลบฝนที่ไหน
ก็ไปหลบในโรง
ก็นั่งไปลงไปนอนในโลงศพ
เออ
นอนโลงศพอีกก็ขับขับฝนตกก็สงสัยมันคงจะ คงจะหลับมั้งเนี่ย
เลย
ผมว่านะ
เลยเดทไปเลย
ไม่ไม่เดทนะแต่ก็ คนโบกรถมาอาศัยมาขออาศัยไปด้วย
เออ เออเออเออ
มาขออาศัยเสร็จ
เออ
คนก็มากันสองคนก็ขึ้นรถก็นั่งข้างหลัง
เออ
ไอ้ไอ้ความไม่รอบของไอ้คนขับก็ไม่บอกว่าเออในโรงศพนั้นมีคนเป็นๆนอนอยู่นะ
ไอ้ เออ
ก็ไม่บอก
เออ
เสร็จแล้วไอ้ไอ้นั่นก็คงจะตื่นมาแล้วมั้งนะร้อนคงจะอะไรทักอย่าง
เออ
เปิดโลงทั่วเข้ามา ไอ้ ไอ้คนนี้นะ ไอ้
นึกภาพไม่ออกเว้ยผมว่าไอ้สองคนนั้นมันคงประสาทเสียแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ไม่ประสาทเสีย ไอ้คนที่นั่งเนี่ย
เออ
ไอ้คนหนึ่งก็สติดีก็
เออ
คงคิดว่าคงไม่เป็นไร ไอ้คนหนึ่งขวัญมันนอนมันโดดลงจาก
อ้าว
ตาย
รถกำลังวิ่งวิ่งตายหาไปโทษตายไปเลย
ตายเลยคน
เออตกใจวิ่งกระโดดลงจากรถหนีผีเลยตายไปเลยกลายเป็นผีแทนเลยเออ
แต่แล้วก็ขึ้นขึ้นก็ทางคนขับรถก็ยอมยอมความก็จะจ่ายจะจ่ายให้คนที่อาศัยนะ
โอ้ เวรกรรม โอเคโอเค
จะจ่ายเสร็จแล้วก็ทาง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 ก็ไปเขาก็ไม่ยอมไปว่าความอีก
เออเออ
ไอ้ทางโน้นก็ไม่รู้ยังไงศาลก็ต้องกุม ศาลก็ต้องกุมขมับเลยมัน
เออใช่ศาลศาลเจออย่างนี้ก็กุมขมับเหมือนกันนะเออเออ
ใช่ฮะ
เออแล้วสรุปความว่า
สรุปความว่าก็ก็ชดใช้กันไปเสร็จแล้วก็
เออ
แต่ แต่พูดถึง
มันไม่ควรทำ ไม่จริงๆไอ้ซื้อโลงศพเนี่ยนะ
ครับ
มันก็โทรศัพท์ไปสั่งได้นะมันจะไม่ต้องเออมันจะต่างจังหวัดเขาก็มามีบริการนะไม่น่าจะต้องไปขนเขินมาเองอะดูแล้วมันน่ากลัว
ต่างจังหวัด น่าใช่ผมก็ว่าน่ากลัว
เออมาขนขนลงขนลงอะไรในในตัวอำเภอมันก็มีก็โทรศัพท์ไปไอ้อย่างเงี้ยมือถือต้องใช้เป็นประโยชน์เออเอาขนาดนั้นกว้างกี่ฟุตยาวกี่ฟุตเอาส่งที่นี่นะ Delivery กันไอ้รถขนส่งไอ้รถขนโลงศพเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ใช่ไหมเราเอารถกระบะไปขนงาน <laughs> โอเคโอเคนะ
ครับผม
ขอบพระคุณเออโทษเมื่อกี้พูดไม่สุภาพเลย
Chella là. Chella là. Mo va dicendo che mi vuole lasciare.
Si crede che mi faccio San Camara? <laughs>
แม่เมื่อวานหัวเราะจนท้องครับท้องแข็งเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เรื่องโลงศพอาจารย์ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เออว่ะ
ไอ้ฝน
ไม่มันทั้งมันทั้งขำปนเศร้านะ
ฝนครับไอ้ฝนเจ้ากรรมเนี่ยมันเสือกตกมาอาจารย์
เออ
ทำให้คนนั่งข้างหลังเนี่ยต้องเข้าไป
เออไม่แต่
เข้าไปหลบฝน
ไม่ใช่พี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 ่ทองพี่พี่ทอง
ครับ ครับ
โดยปกตินะ
ครับ
ถ้าผมโบกรถขึ้นรถนะ
ครับ
แล้วมันบรรทุกโลงศพนี่นะ
ครับ
ผมไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้น
ผมไม่ขึ้นหรอกจริงๆผมไม่ได้กลัวเกินอะไรมากมายนะแต่ผมไม่กล้าขึ้นน่ะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่มันจะไปนั่งด้วยอ่ะ
เออ เออ ไอคนที่ตายมันสวยอาจารย์ตกใจ กระโดดลงเลย
เออถ้าเป็นผมผมก็กระโดดนะ
เหรอ
อ่ะพี่พี่ผมพี่ทอง
ครับ
พี่ทองนะสมัยก่อนเขาบ้านนอกตั้งศพเนี่ยนะ
ครับ
บรรยากาศมันน่ากลัวนะ
ครับ
แล้วเขาจะพูดกันเรื่องแมวเนี่ยตลอดเลย
ไอ้นั่น
อย่าอย่าให้แมวมากระโดดข้ามโลงนะเดี๋ยว
ไอ้นั่นมันอยู่ที่ศาลาวัด มันคนละเรื่องกัน
ไม่ไม่มันก็เหมือนกันละไอ้ผีโลงแตกเนี่ยคนมันกลัวมากนะมันคือผีดิบอ่ะ
ครับ ครับ
ผีดิบคืนชีพอ่ะ
ครับ
เออคนเนี่ยมันจะไม่กลัวผีดิบอ่ะใช่ไหม
เออ โอ้
ไอ้นี่ก็เหมือนผีดิบอ่ะ ใช่ไหมเหมือนผีดิบอ่ะโล
ครับ ปวดขึ้นมา
ปุ๊บโปะกับเมื่อมาเปิดฝาโลงขึ้นมาพี่พี่ทองนั่งอยู่ตรงนั้นมันพี่ทองไม่กลัวได้ยังไงอ่ะ
มันก็ตกใจมันก็ช็อกเหมือนกันนะ
เออ มันต้องช็อกแล้วมันต้องช็อกแล้วมันต้องงงอ่ะเออ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันช็อกกันเดชกระโดดลง